大家好 สวัสดีนักเรียนสายชั้นป .สอง ทุกคนเลยนะคะสำหรับวิชาภาษาจีนในวันนี้เราจะมาเรียนทบทวนนะคะ เรื่องที่เราเรียนมาสองบทก่อนหน้านี้นั่นเอง วันนี้ก็จะมาฟู่สีนะคะ ฟู่สีก็คือทบทวนอ่ะอันดับแรกเรามาทบทวนสระผสมที่เราเคยเรียนไปก่อนนะคะ ตัวแรกคือสระอันนี้เลยค่ะ ออกเสียงว่าอันนี้คือสระอะไรคะ นี่คือสระเอียใช่ไหมคะ สระเอียอ่ะมาดูซิสระเอีย เมื่อตัวเออนะคะ ตามหลังสระตัวอื่นตัวเออจะออกเสียงเป็น เอ นะอ่ะอันนี้มันคือตัว e ผสมกับตัว a ใช่ไหมคะ ออกเสียงว่า a นะ e กับ a ทีนี้เอามาผสมกันค่ะ จะได้ว่าอะไรเอ่ย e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  อ่ะนักเรียนลองทำไปสิคะ e กับ a นะ e กับ a ก็จะเป็น เอีย ใช่ไหมคะ ก็คือสระเอียนั่นเอง อ่ะ ต่อมานะคะ อันนี้คือการผสมคำ c e c c e c อ่ะ ออกเสียงว่าเซียนะคะ ถ้าใส่เสียงก็จะเป็น c e c เสียง c จะเป็นเซีย และ c e c อันนี้ อันนี้ไม่มีวรรณยุกต์นะคะ จะออกเสียงแค่กึ่งเสียงนะ ก็คือครึ่งเสียงนั่นเอง ก็จะเป็นเสียเสีย เสียเสีย เสียเสีย แปลว่าขอบคุณนะคะ เสียเสีย ก็คือขอบคุณนั่นเอง ต่อมา สระเอ เอ เหมือนเดิมเลยนะคะ เมื่อตัวเอออยู่ตามหลังสระตัวอื่นนะคะ ตัวเออจะออกเสียงเป็น เอ นะอ่ะ อันนี้ก็คือตัว u นะคะ ตัว u ผสมกับตัว a นะคะ e กับ a นั่นเอง อ่ะ จะได้เป็นคำว่าอะไรคะ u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  อ่ะ นักเรียนลองทำต่อไปสิ อ่ะ ก็จะเป็น u u อ่ะ ออกเสียงยากนิดนึงนะคะ คำนี้เป็น u u อ่ะ เรามาสะกดคำกันนะคะ ชีเอเช ชีเอเช อ่ะ เช นะคะ ออกเสียงว่าเช มาดูคำนี้กันค่ะ เคองคง เสียงที่สามเป็นคง และชีเอเช เสียงที่สี่เป็นเช อ่านรวมกันค่ะ คงเช คงเช อ่า เก่งมากค่ะ คงเช่แปลว่านกยูงนะคะ นกยูง อ่า นักเรียนเคยเห็นนกยูงที่ไหนไหมเอ่ย อ่ะส่วนมากจะเห็นตามสวนสัตว์ใช่ไหมคะ อ่ะ 孔雀ก็คือนกยูงนั่นเอง ต่อมาสระที่สามนะคะ คือสระเออ เออ อ่ะสระนี้คือยังไงเอ่ย สระนี้คือตัวเออกับตัว r ผสมกันใช่ไหมคะ อ่ะอันนี้ตัวแรกจะออกเสียงเป็นสระเออนะคะ แต่ตัว r อันนี้เมื่ออยู่ตามหลังตัวเออตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นการห่อลิ้นนะคะ เป็นการห่อลิ้น อย่างเช่น เออ เออ อ่ะพอได้ไหมคะ ออกเสียงว่า เออ เออ ก็คือให้เราออกเสียงเออก่อนนะคะ แล้วก็ห่อลิ้นตามหลังเลยเป็น เออ เออ อ่ะยากไหมคะ ยากไหมตัวนี้ อ่ะตัวนี้จะไม่ค่อยอยู่ผสมกับพยัญชนะตัวอื่นนะคะ ส่วนมากจะอยู่เดี่ยวๆเลย งั้นเรามาพันเสียงทั้งสี่เสียงของเขานะคะ เป็น เออ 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 อีกรอบนะคะ เออ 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 สี่เสียง โอเคไหมคะ เออ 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 ทีนี้มาดูความหมายนะคะ อ่ะ ความหมาย อันนี้คือเลขอะไรเอ่ย เราเรียนไปแล้ว คือเลขสองใช่ไหมคะ สองภาษาจีนก็จะออกเสียงว่า เออ เออ อ่ะ เป็นเสียงที่สี่นะคะ ออกเสียงว่า เออ เออ อ่ะ คำว่า เออ แปลว่าสองนั่นเองนะคะ ต่อมา อันนี้คือรูปอะไรเอ่ย เหมือนเดิมเลย อันนี้คือรูปใบหูนะคะ คือรูปหูของเรานั่นเอง หูภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงคะ ออกเสียงว่า เอ๋อ เอ๋อ อ่ะ ออกเสียงตามเราช่วยนะคะ เอ๋อ เอ๋อ อ่ะ คำว่า เอ๋อ ตัวนี้ก็แปลว่า หูนั่นเองค่ะ เอ๋อ ตัว หรือว่า เอ๋อ แปลว่าหูนะคะ แปลว่าหูนั่นเอง ต่อมาสระต่อมาเป็นสระอัน เอิน และอินนะคะ อย่างที่เราชูเคยบอกเลย ว่าตัวเนอหรือตัวเอ็นตัวนี้เนี่ย เขาจะเป็นแทนนอหนู โอเคไหมคะ แทนตัวนอหนูนะ อ่ะ มาดูสระตัวแรกค่ะ อันนี้คือสระอะไรคะ นี่คือสระอัน อัน เห็นไหมคะ สระอัน สระอันมันคือตัวอะไรคะ ตัว อา ผสมกับตัวเนอนะคะ แต่เนอตัวนี้จะเป็นนอหนู ถูกไหมคะ อ่ะ เวลารวมกันก็จะเป็นยังไงเอ่ย อ อา นอ อาน อ อานอ อาน เห็นไหมคะ สระนี้เลยกลายเป็นสระอาน โอเคไหม อ่ะ สระอานนะคะ ต่อมาเรามาผสมคำกันนะคะ มัวอานมัน มัวอานมัน ทีนี้ไล่เสียงแต่ละเสียงเลยค่ะ มันหมานหมานมัน อีกรอบนึงค่ะ มันหมานหมานมัน อ่ะ สุดยอดมากค่ะ มัวอานมันมันหมานหมานมัน อ่ะ ผ่านทั้งสี่เสียงนะคะ ต่อมาสระต่อมาคือสระเอิน เอิน อ่ะ สระเอินก็ง่ายๆเลยค่ะ สระเอินคือสระเออใช่ไหมคะ รวมกับนอหนูนะ อ่ะ สะกดยังไง อเอนอเอิน อเอนอเอิน ก็เลยกลายเป็นสระเอินนะคะ สระเอิน อ่ะ ทีนี้มาผสมเสียงสิ ฟัวเอินเฟิน ฟัวเอินเฟิน ทีนี้ลองเอาเขามาใส่เสียงวรรณยุกต์นะคะ ทั้งสี่เสียงนะ ลองไล่เสียงไปพร้อมกับเราช่วยนะคะ เฟน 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 อ่า ทั้งสี่เสียงนะคะ เฟน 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 อ่า ยากไหมอันนี้ ฟัวเอินเฟน เห็นไหมคะ คือสระเอินนั่นเอง ต่อมาสระสุดท้ายค่ะ อันนี้คือสระอิน อิน สระอินนะคะ สระอินก็คือตัว ตัวอีหรือตัวอีนี่นะคะ มาผสมกับนอหนูนะคะ อ่ะ ตัวอีผสมกับนอหนู จะสะกดได้ว่ายังไงคะ ออีนออิน ออีนออิน สระนี้ก็จะกลายเป็นสระอินนะคะ สระอินนั่นเอง อ่ะ ต่อมามาผสมคำมาไล่เสียงเหมือนเดิมค่ะ ชีอินชิน ชีอินชิน อ่ะ ทีนี้ใส่เสียงวรรณยุกต์เข้าไปนะคะ เป็นชินฉินฉินชิน ชินฉินฉินชิน อีกรอบนึงนะคะ อีกรอบนึง ชินฉินฉินชิน อ่า สุดยอดมากค่ะ ชีอินชินนะ แล้วก็ไล่เสียงไปเลยนะคะ อ่ะ ต่อมา อ่ะ เรามาย้อนดูซิว่าสระแต่ละตัวออกเสียงว่ายังไงคะ เริ่มจากตัวแรกเลย นี่คือสระอะไรเอ่ย นี่คือสระเอียนะคะ สระเอีย ต่อไปสระนี้คือสระอะไรคะ อ่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อันนี้คือสระเอือ เอื อ่ะ คือสระเย โอเคไหมคะ และอันนี้ง่ายๆเลย สระอันนี้ นี่คือสระเออ เออ เออ เห็นไหมคะ อ่ะ ตัวนี้ง่ายๆเลยนะคะ เป็นสระเออแบบห่อลิ้นนะคะ สระเออแบบห่อลิ้น อ่ะ ต่อมา สามสระอันนี้เหมือนเดิมค่ะ สระตัวแรกออกเสียงว่าไงคะ เป็นออานออานใช่ไหมคะ สระอาน ตัวที่สองก็ต้องเป็นอเอนอเอินนะคะ สระเอิน และตัวสุดท้ายเลยเป็นออีนออิน ก็คือสระอินนั่นเองนะคะ อ่ะ สามตัวนี้ก็จะเป็นสระอัน สระเอิน และสระอินนะคะ สามเสียงด้วยกัน อัน เอิน อินนะคะ อ่ะ ต่อมาเรามาทบทวนคำศัพท์ดีกว่านะคะ ทบทวนคำศัพท์ อ่ะ ลองสะกดไปพร้อมกันนะคะ รอบนี้ อ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราเคยเรียนมาทั้งหมดแล้ว เราจะสะกดไปพร้อมกัน โอเคไหมคะ อ่ะ ทุกคำนะ เราเริ่มจากการสะกดพินอินก่อนนะคะ แล้วค่อยบอกความหมายเนาะ อ่ะ 一二三吃安山吃安山แปลว่าภูเขา รเอินเรนเสียงที่สองเป็นเหรินเหรินแปลว่าคน จีอินจิน เสียงที่หนึ่งเป็นจิน จีอินจิน หาคำว่าจินแปลว่าทองนะคะ แปลว่าทอง เคอานคัน เสียงที่สี่เป็นขั้น ขั้น แปลว่าดูหรือแปลว่ามองนั่นเองค่ะ คำต่อมา เนออานนาน เสียงที่สองเป็นหนาน หนาน แปลว่าผู้ชายนะคะ คำสุดท้าย มัวเอินมัน เสียงที่สองเป็นเหมือน เหมือน แปลว่าประตูนะคะ แปลว่าประตู ต่อมาคำศัพท์ของบทต่อมานะคะ เหมือนเดิมเลย ซีเอเซีย เสียงที่สามเป็นเสีย เสีย แปลว่าเขียนนะคะ แปลว่าเขียน ต่อมา ยีเอเย เสียงที่สี่เป็น เย่ เย่ แปลว่าพระจันทร์นะคะ ต่อมาสระเออนะคะ สระเออ โดยใส่วรรณยุกต์เสียงที่สี่นะคะ เป็นเออ เออแปลว่าสองนะคะ แปลว่าสอง ต่อมาเป็นสระเออเหมือนกันเลยค่ะ แต่เป็นเสียงที่สามนะ อันนี้ออกเสียงว่า เอ๋อ เอ๋อ แปลว่าหูนะคะ แปลว่าหู คำต่อมา ซีเอเช เสียงที่สองเป็น เฉ เฉ แปลว่าเรียนนะคะ แปลว่าเรียน และ เย เย เสียงที่สี่เป็น เย่ เย่ แปลว่าใบไม้นะคะ คำว่าเย่ แปลว่าใบไม้นะ อ่า เราทบทวนคำศัพท์ไปครบหมดทั้งสองบทแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการบ้านนะคะ เป็นการบ้าน การบ้านในวันนี้ก็คือให้นักเรียนนำคำศัพท์นะคะ พินอิน และความหมายมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง อ่า พร้อมให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอการอ่านคำศัพท์แบบฝึกหัดที่หนึ่งพร้อมคำแปลนะคะ อ่ะ เราจะบอกวิธีการทำก่อน อย่างเช่นข้อแรกนะคะ คำศัพท์คือ 吃安山吃安山 อ่ะ สังเกตไหมคะ คำว่าชานแปลว่าอะไรเอ่ย คำว่าชานแปลว่าภูเขานะคะ แปลว่าภูเขา นักเรียนก็เขียนคำว่าภูเขาในช่องความหมายเลย โอเคไหมคะ ในช่องความหมายเลย ส่วนข้อที่สอง คำนี้ออกเสียงว่าจิน จิน จีอิน จิน นะคะ นักเรียนก็เอา จีอิน จิน ที่เป็นพิน พินอินนะคะ มาใส่ช่องที่สอง และความหมาย ความหมายเขาก็ยังไม่มีมาให้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เอาความหมายมาใส่ด้วยให้มันครบทุกช่อง โอเคไหมคะ ความหมายของคำว่าจินก็จะแปลว่าทองนั่นเองนะคะ แปลว่าทองนั่นเอง และข้ออื่นให้นักเรียนทำเหมือนกันเลยค่ะ เติมให้ครบทุกช่องนะคะ ช่องแรกคือคำศัพท์ ช่องที่สองคือพินอิน และช่องที่สามคือความหมายนะคะ อ่ะ เวลานักเรียนอัดคลิปวิดีโอส่งเหล่าชูมานะคะ ให้นักเรียนสะกดคำพร้อมความหมาย โอเคไหมคะ อย่างเช่น คำที่หนึ่ง ชื่ออันชัน ชัน แปลว่า ภูเขา คำที่สอง จีอินจิน จิน แปลว่า ทอง คำที่สาม คืออันคัน เสียงที่สี่ ขั้น ขั้น แปลว่ามอง คำที่สี่ ซีเอเซ เสียงที่สอง เส เส แปลว่าเรียน คำที่ห้า ซีเอียเซีย เสียงที่สาม เสีย เสีย แปลว่าเขียน อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ให้นักเรียนสะกดคำก่อนนะ แล้วบอกว่าอันนั้นคือเสียงที่เท่าไหร่ โอเคไหมคะ เสียงของจีนจะมีอยู่สี่เสียงนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นเสียงที่หนึ่งไม่ต้องบอกเราชื่อก็ได้นะคะ ให้สะกดไปเลย เหมือนกับชื่ออันชานชานแปลว่าภูเขาอ่ะ สามารถอ่านแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าคำไหนมีเสียงวรรณยุกต์นักเรียนต้องบอกเราชื่อด้วยนะคะ ว่าเป็นเสียงที่เท่าไหร่ โอเคไหม เราจะอ่านออกเสียงสองครั้งและแปลหนึ่งครั้งนะคะ แปลหนึ่งครั้ง โอเคไหม อ่ะ อันนี้สำหรับการบ้านอันแรกนะคะ เรามีสองอันนะ การบ้านของเรานะ การบ้านอันที่สองคือให้นักเรียนเขียนพินอินจากเสียงที่ได้ยินนะคะ อ่ะ การบ้านของเรามีสองอย่าง นักเรียนพร้อมไหมคะ เราจะออกเสียงพินอินให้ฟัง แล้วให้นักเรียนเขียนลงไป โอเคไหมคะ อันดับแรกเราชื่อให้อ่ะหกข้อแรก เราชื่อจะบอกเป็นสระ อันนี้จะบอกแค่สระนะคะ ยังไม่เอาไปผสมกับพยัญชนะอื่นนะ มีแค่สระนะ สระที่เราเรียนหกตัวนะคะ พร้อมไหม ข้อแรกสระ อัน อัน สระอัน ข้อที่สอง สระอิน อิน สระอิน ข้อที่สาม สระเอีย เอีย สระเอีย ข้อที่สี่ สระเอิน เอิน สระเอิน ข้อที่ห้า สระเออ เออ สระเออ ข้อที่หก สระอือ อือ สระอือ อ่ะ ครบยังคะ หกข้อนะ หกข้อก่อนนะ ต่อมาข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ดจะเป็นพยัญชนะนะคะ พยัญชนะผสมกับสระ โอเคไหมคะ พยัญชนะผสมกับสระ พร้อมกับวรรณยุกต์นะคะ พร้อมกับวรรณยุกต์ก็คือเสียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ของเขานั่นเอง โอเคไหมคะ อ่ะ ข้อเจ็ด คำว่า ป้าน ป้าน คือ ปัวอาน ปาน เสียงอะไรคะ ป้าน ปาน ปาน ป่าน ป้าน อ่ะ เขียนเสียงให้ถูกนะคะ ปะปัวอาน ปาน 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 ป่าน ป้าน เราจะอยากได้คำว่า ป้านนะคะ ต่อมาข้อที่แปดนะคะ เราช่วยอยากได้คำว่า ชิน ชิน ชีอิน ชิน อ่ะ ทีนี้ไล่เสียงไปเลยนะคะ ชิน ฉิน ฉิน ชิน ชิน ฉิน ฉิน ชิน เราช่วยอยากได้คำว่า ชิน โอเคไหมคะ คำว่าชินนะ ต่อมาข้อที่เก้าค่ะ ข้อที่เก้า ข้อที่เก้าเอาคำว่า เสี่ย เสี่ย ซีเอเซีย ซีเอเซีย ทีนี้ผสมกับวรรณยุกต์นะคะ เซีย เสีย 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 เซีย เสีย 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 คำที่เราชูต้องการคือคำว่า เสีย โอเคไหมคะ คำว่าเสียนะ เสียงที่เท่าไหร่เอ่ย ต่อมา ข้อต่อมานะคะ ข้อที่สิบ ข้อสุดท้ายนะ เราชื่ออยากได้คำว่า เอ๋อ เอ๋อ อ่ะ เป็นสระเออนะคะ แต่เสียงที่เท่าไหร่เอ่ย เออ เอ๋อ เอ๋อ เออ เออ เอ๋อ เอ๋อ เออ เราชื่อได้คำว่า เอ๋อ เอ๋อ โอเคไหมคะ อ่ะ ครบทั้งสิบคำแล้วนะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้ของเรามีสองอย่างนะคะ การบ้านวันนี้อาจจะเยอะหน่อยเนาะ มันเป็นการทบทวนนะคะ อันแรกก็คือให้นักเรียนใส่คำศัพท์พินอินและความหมายให้ครบถูกต้องทั้งหมดนะคะ พร้อมกับอัดวิดี- อัดวิดีโอการอ่านคำศัพท์นั้นๆมานะคะ ให้อ่านพินอินสองรอบนะ และให้แปลความหมายหนึ่งรอบนะคะ อันที่สองก็คือให้นักเรียนเขียนพินอินจากเสียงที่ได้ยินเมื่อตะกี้นะคะ ก็คือเสียงที่เราซื้อเพิ่งบอกไปเนาะ อ่า นักเรียนถ้านักเรียนทำการบ้านเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายการบ้านหน้านี้ส่งมาให้เราชูนะคะ พร้อมกับวิดีโอนะ วิดีโออ่านคำศัพท์อันนี้โอเคไหมคะ อ่า งั้นสำหรับวันนี้เราชูขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ 谢谢大家 บ๊ายบาย。